Fortuner ครับพี่ไมล์118,000 กิโลครับ คันนี้คือ Fortuner ตัวแรกเลยครับ ปี 2015 ครับพี่ได้สีพิเศษสีเทาดำแล้วก็ราคาสุดพิเศษพี่ เชื่อไหมว่าแค่ 759,000 บาทเท่านั้น สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆซิลท่านนะครับ อยู่ผมเนทออโต้คาร์นะครับ วันนี้ผมจัด Fortuner เข้ามาให้ใหม่นะครับ คันนี้ซื้อเข้ามาใหม่ได้สีเทา สีเทาสีนี้หายากนะผมบอกเลยคันนี้เป็นตัวปี 2015 นะ เป็นเขาเรียกว่า All New ตัวแรกของโฉม Fortuner โฉมนี้นะ จริงๆ ปี 15 ถึงปี 20 มีหน้าเดียวกันหมดเลยนะ แต่คันนี้ราคาดีครับพี่ ราคาดีครับ 759,000 บาทนะ ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 14,000 กว่าบาทนะครับ กับเลขไมล์118,000 กิโลครับพี่ Toyota Fortuner คันนี้ผมบอกเลยว่าสีสวย ช่วงล่างดีขับดีมากนะ เมื่อสักครู่ไปลอง test drive มานะสุดยอดเลย ก็ได้สีพิเศษนะครับ ราคาค่าตัวก็ 759,000 บาทนะ ราคาดีนะครับ ราคาดีแล้วก็รถสีสวยด้วยนะครับ ตัวรถคันนี้เพิ่งซื้อเข้ามาใหม่นะครับ เป็นปี 2015 จริงๆ Fortuner ปี 15 16 17 18 19 นี่แยกกันไม่ออก เพราะว่าหน้าเหมือนกันหมดนะครับนะจะต่างกันแค่ตัวระบบดิสเบรกนะครับ ถ้าเป็นตัวปี 15 16 เนี่ย ถึงตัวน่าจะประมาณ 17 ต้นปีนะครับ มันจะเป็นดิสหน้าหลังเป็นดัมนะครับ คือคันนี้หลักๆเลยคือสีครับ สีเนี่ยได้เป็นสีเทาดำนะครับ กับราคาค่าตัว 759 ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 14,000นะครับนะได้สีเทาสวยๆเลยนะครับ เป็นสีเทาสีพิเศษ สีค่อนข้างหายากสำหรับตัวนี้นะครับ คือรถครอบครัวนะของ Toyota เนี่ยหลักๆของเขานะครับ จะเด่นเรื่องเครื่องยนต์แล้วก็พวก body นะครับ ตัวระบบไฟส่องสว่างด้านหน้าเนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์นะ แล้วก็พร้อม LED แบบ bi-beam นะครับ 5 จุด ไฟตัดหมอกคู่หน้าแล้วก็กระจังหน้าก็จะเป็นแบบนี้หมดเลยนะ ถ้าไม่ใช่ตัวที่เป็นTRD หรือว่า Legender นะครับ กันชนหน้าเป็นแบบนี้หมดเลย ไม่ปรับไม่เปลี่ยนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ตัวล้อแม็กก็เป็นลายเดิมนะครับ เป็น two-tone นะครับ ปัดหน้าเงา เป็น two-tone นะครับ ปัดหน้าเงา ตัวนี้ก็รัดด้วยยางดันลอปนะครับ ยางก็เป็นปี 2024 นะครับ เบิกมาใหม่นะครับ ล้อเนี่ยมีรอยนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราเก็บงานให้ตรงนี้นะครับ แต่ตรงอื่นเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะ รถใหม่ยางใหม่นะ ยางเป็นดอกเหมือนกึ่งแบบเป็น all terrain นะมันเป็นยาง AT นะครับ ชุดกันชนแนบสนิทนะ ตัวรถสีสวยนะครับ มีบันไดข้างให้เรียบร้อยนะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวอย่างดีนะพี่ดูสีตัวรถนะ เห็นเงาแสงไหมครับ ตรงเป๊ะสีสวยมากนะครับนะตัวนี้เป็น SUV ที่น่าใช้งานเลยนะครับสำหรับตัว Toyota Fortuner นะเป็นเครื่องยนต์ 2.4 ตัว V นะครับ ราคา 759 พี่ สบายสบาย 759 ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 14,000นะพี่ได้รถไซส์ใหญ่ ได้รถไซส์ใหญ่ไปขับนะดูดิ สีสวยปิ๊งนะเดี๋ยวทะเบียนตรงนี้เราเปลี่ยนกรุงเทพให้นะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายนะลูกค้าไม่เสียค่าใช้จ่ายนะแต่ทางบริษัทเรา offer ให้ นะครับไฟท้ายเป็น LED นะครับสลับกับหลอดไส้ นะครับล้ออะไหล่มีครบนะครับมีสปอยเลอร์มาให้นะครับแล้วก็ rack หลังคาทุกอย่าง เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้ ชุดกันชนนะดูด้านท้ายก็แนบสนิทแบบนี้ แนบสนิทแบบนี้กันชน นะครับอันเนี้ยเขาเรียกรถเดิม สีเสือสวยหมดทุกจุด ไฟท้ายนะครับไม่มีแตกร้าวเลยนะโคมไฟ นะครับแล้วก็รุ่นนี้ก็มีกล้องถอยแล้วก็ฝาท้ายเป็นตัวฝาท้ายไฟฟ้า นี่เป็นฝาท้ายไฟฟ้า นะสีสวยบางเดิมสวยเลยแล้วก็ มีพรมนะครับกระดุมเข้ารูปมาให้นะอันนี้น่าจะเป็น 6D เป็นพรม 6D นะครับ สีสันก็ต้องบอกว่า เรียบร้อยนะอุ่นตานะครับ เช็คโครงสร้างนิดนึงนะครับโครงสร้างตัวรถนะครับนี่เม็ดอาร์ครบมันจะมีเม็ดนี้กับเม็ดนี้ นะครับแล้วก็ด้านบนก็จะมีอีก นะด้านบนก็จะมีอีกนะก็จะมีเม็ดตรงนี้แล้วก็เม็ดตรงรอยต่อหลังคาตรงนั้น นะครับอันนี้บ่งบอกได้เลยนะครับว่ารถไม่เคยแกะฝาท้ายแน่นอนนะถ้าหัวน็อตพวกนี้ ไม่ขันแล้วก็สปอตเม็ดอาร์คตามที่ผมให้ดูเนี่ยอยู่ครบ นะครับรถคันนี้เดิมสนิท นะครับใครสนใจนะครับติดต่อได้เลย 096 535 5153 นะครับ 096 535 5153 นะครับเนี่ยดูเม็ดอาร์คครบเห็นปะ759พี่โหถูกๆเลยหาไม่ได้แล้วนะ All New Fortuner แบบ ราคาเนี้ย All New Fortuner ราคาเนี้ยฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับพอปิดสนิทปุ๊บมันจะมีกรล็อกมันจะดังแกลบนี่ นี่มันจะดึงอย่างนี้ นะครับ นะรถสวยเดิมบานเดี๋ยวเพิ่งซื้อมาใหม่กำลังลอกเลขเครื่องเลขถัง นะครับประตูเดิมสวย ประตูเดิมสวย นะครับโลโก้ Fortuner ทุกอย่างนะครับอยู่ครบหมดนะครับ แผงประตูตรงนี้มันจะเป็นหนังนะครับชุดนี้มันจะเป็นพลาสติกแข็ง สีนี้กับสีเบาะต้องเป็นสีเดียวกันนะครับสำหรับ Fortuner นะครับสังเกตง่ายๆนะกระจกเป็นออโต้หมดเลยเป็นออโต้ทุกบานนะครับแล้วก็พรมเนี่ย มีให้ทั้งคัน มีให้ทั้งคัน นะครับ ตัวเบาะเนี่ยไม่มีฉีกขาดนะครับหนังตึงๆนะครับหลังคาเป็นสีเบจ นะครับมีแอร์หลังมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับเป็นตู้แยก นะครับสวยงามนะครับคันนี้นะ Toyota Fortuner 2.4 นะครับขับเคลื่อน2ล้อนะครับปี 2015 นะครับกับราคาค่าตัวเพียง759พี่เอาไปขับเหอะปี 15 16 17 18 19 ไม่มีใครรู้หรอกว่ารถปีไหนเหมือนกันทุกตรง เหมือนกันทุกตรง นะครับอันนี้ก็จะเป็นเม็ดอาร์คเนาะแล้วก็รอยซีล นะครับมันจะมีรอยซีลอยู่ตรงนี้ นะครับเราก็ไล่ดูมาจนถึงด้านล่าง นะครับไล่ดูมา <coughs> จนถึงด้านล่างมันจะมีซีลด้านล่างแล้วก็มุมฝากระโปรงมุมฝาประตูเนี่ย นะครับมันจะมีซีลอยู่อันนี้คือรถเดิมสนิทเลย นะครับเบาะเนี่ยได้เป็นไฟฟ้าคนขับ เป็นเบาะไฟฟ้าคนขับ นะครับ หนังตึงๆนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ มาพร้อมเกียร์ Paddle Shift แล้วนะตัวนี้ มาพร้อมเกียร์ Paddle Shift แล้วนะครับ หากใครใช้คล่องๆนะครับ มีเกียร์ Paddle Shift ให้อยู่ด้านหลังพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้จะไม่มี cruise control นะปี 15 ไม่มี cruise control เอาจริงถามจำเป็นไหมสำหรับผมผมว่าเฉยๆ มันแทบไม่ค่อยได้ใช้นะ อันนี้หน้าปัดเรือนไมล์ 118519 นะครับ หน้าจอก็เป็น Navi ปกตินะตามระบบทั่วไปนะครับ ตัวแอร์ก็เป็นออโต้ แอร์ก็จะเป็นอัตโนมัตินะครับ แอร์เป็นอัตโนมัติ เกียร์เป็นอัตโนมัติเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามีเกียร์ที่เป็นปรับเป็น manual ได้นะครับ มีเกียร์ D นะครับ แล้วก็เกียร์ S เกียร์สปอร์ต และโหมดการขับขี่มีมาให้ 2 โหมด Eco Mode นะครับ แล้วก็ Power Mode นะครับ คือ Fortuner โฉมเนี้ยฝาท้ายอ่ะมันเปิดได้ 3 แบบ เปิดแบบที่ผมกดเมื่อกี้ 1 แบบ แบบที่ 2 คือเปิดจากกุญแจ แบบที่ 3 คือเปิดจากคนขับนะตรงคนขับนะมันจะมีสวิตช์อยู่นะครับ มาเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงให้ดูห้องเครื่องกันนะครับ ฝากระโปรง Fortuner เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่หนักมากๆนะครับ นี่แถบเขียวอยู่นะครับ ฝาเดิม ฝาเดิมนะครับ สติกเกอร์เดิมอยู่ครบนะครับ มีสติกเกอร์เหรียญ5เหรียญ10อะไรทุกอย่างครบหมดนะครับ แล้วก็ฝากระโปรงนะครับ เป็นฝากระโปรงเดิมโรงงานนะฮะหัวน็อตไม่มีขยับนะมันจะมีตาปั๊มโตโยต้าอยู่นะหัวน็อตไม่มีขยับ ปั๊มลมปั๊ม ABS อะไรต่างๆเดิมอยู่ครบ แต่คันนี้ไม่มีท่อ cat นะ ไม่มี cat เขาใส่แทน cat ตัวบนมานะครับ แต่เสียงไม่ได้อะไรนะ เมื่อกี้ไปขับเสียงก็ไม่ได้อะไรปกตินะครับ แขนซ้ายแขนขวาเดิมหมด แขนซ้ายแขนขวาเดิมหมดนะครับ เนี่ยดูได้เลย พวกคานลงคานหน้านะครับ อาจจะมีแกะซ่อมมะน้ำบ้างตามระยะ maintenance ปกติ แต่เลขไมล์น้อยนะปี 15ไมล์118,000นะครับ แต่เราการันตีให้นะครับสำหรับตัวเลขไมล์นะครับ ตัวแบตเป็นแบตโยซ่าเพิ่งเปลี่ยน เป็นแบตโยซ่าเพิ่งเปลี่ยนวันที่ 9 เดือนนี้เลยไปนะครับ แล้วก็แผ่นพงแผ่นเพจเดิมครบสติกเกอร์มอกอยู่ครบนะ หัวน็อตไม่มีขยับอีก Toyota Fortuner ครับ ใครสนใจนะครับ โทรได้เลย 096 535 5153 พี่ All New Fortuner ปี 2015 นะครับ 759,000 บาทนะครับ ฝากกดติดตามไปด้วยพี่รถคันนี้สวยจริงนะ มาก่อนได้ก่อนรีบโทรเข้ามาได้เลยนะครับ